พี่หนึ่ง
ว่า
พรุ่งนี้ออกกี่โมง
เดี๋ยวนอนสักแป๊บหนึ่งก่อนสักตีห้าแล้วกัน
อืมออกตีห้าอืมดีดีดีรถจะได้ไม่ติด
อืม อืมใช่รถจะได้ไม่ติดถ้ารถไม่ติดมันจะไปได้ไงพี่ มันก็ถามมั่ว
ไม่ไม่ใช่ ผมหมายถึงว่าเราออกตีห้าเนี่ย
ๆอืม
รถมันจะไม่ติด
ไม่ใช่แล้วถ้ารถไม่ติดเราจะไปได้ยังไง
โอ้
เอ้ยงงอะไรเนี่ยฮะ
ก็เข้าใจ
แล้วเนี่ยเนี่ยรถจอดอย่างนี้เราจะเอามันไปได้ไงถ้ามันไม่ติด อ่ะที่จอดอยู่อย่างนี้จะเอาไปได้ไง
ผมหมายถึงว่าออกไปเนี่ยรถมันจะไม่ติด
รถมันจะไม่ติด
เพราะเราออกเช้า
ตกลงพี่ผมขับให้พี่เข็นให้ลูกๆเมียๆพี่เข็นใช่ไหมรถไม่ติด
ดูปากกูนะ
อะไร
กูบอกมึงว่า
เออ
ดีแล้วที่ออกเช้า
อืม
รถจะได้ไม่ติด
อืม
มึงเข้าใจกูไหมเนี่ย
รถจะได้ไม่ติดก็ก็ไม่ติดแล้วเราจะไปยังไงเนี่ยผมงงตรงนี้อะพี่
อืม
เราจะไปยังไงถ้ารถไม่ติดอ่ะ มันต้องติดก่อนสิรถอ่ะ
ตกลงมึงกวนตีนนะ
ใครกวนตีน
มึงนี่แหละ
ที่ไหนเราไม่ได้กวนตีน
กูถามดีๆเนี่ย
โถ่พี่
มึงมึงออกตีห้า กูก็บอกว่าดีแล้วรถจะได้ไม่ติด
อ่ะ อ้าวแล้วถ้าไม่ติดรถมันจะออกไปได้ยังไง
อ่ะ
อ่ะจะเข็นไปเหรอให้เมียพี่เข็นเหรอให้ผมขับเหรอ โอ้โหผมว่าถึงปากซอยเนี่ยเมียพี่แหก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 แล้ว
โอ้ ดูปากกูนะ
เออ
กูหมายถึงว่าออกไป
อืม
รถมันจะได้ไม่ติด
อืม อ้าวแล้วถ้ามันไม่ติดมันจะไปยังไงนี่ผมงงมากเลยพี่งงงงงพี่จูนนี่จูนให้ผมอีกนิดนึงได้ไหมเนี่ย
แวนแตกหมายถึงว่าถ้าออกตีห้าเนี่ย
เออ
รถมันจะไม่ติดไง
มันจะไม่ติดได้ยังไงถ้ามันรถมันไม่ติดเราจะไปกันได้ยังไงอะมันจะขับไปได้ยังไงถ้ามันไม่ติด
โอ้เอาเถอะมึงจะไปได้ไม่ได้เรื่องของมึงเถอะ
ยังไง